และนี่คือเรื่องราวของชายหนุ่มที่จะเป็นสไนเปอร์อันดับหนึ่ง โอ้โห โอ้ ตายตายตาย โอ้เส้นทางการเป็นมือสไนอันดับหนึ่ง ตายเลย โอ้ยโดน
Target neutralized.
สวย โอ้ โอ้ยอุ้ย ตาแป๊บแป๊บแป๊บพี่ชาย
Let's do this.
เล่นอะไรก็ไม่รู้ เด้งไปไหนวะนั่นน่ะสตูอยู่ไหนสตูอยู่ไหน
Nani?
<laughs> ไอ้เหี้ยเต็มเลย โอ้ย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 
The fuck?
Really, nigga?
โอ้โหโว้โว้ เขาครับ อะไร วะ
Wait a minute.
เฮ้ย เฮ้ยมันขับรถเป็นไปเนี่ย โอ้ย ช่วยด้วย
Nice.
ยิงไม่โดน เฮ้ย ยิงไม่โดนนี่โคตรกาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮียเฮีย สวย สวย เอ้ยมันนิ่งขนาดนั้นนะยิงไม่โดนโอ้ ยิงมันนิ่งขนาดนั้นเลยอะ ตายแล้วฝีมือ <laughs> ฝีมือ มันไม่ถูกต้องปะวะอะไรแบบเนี้ย การเป็นมือสไนเปอร์อันดับหนึ่งมันไม่ง่ายเลยว่ะ หัวแบะ ผมแล้ว โอเค
Bruh. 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 Hey yo, what the fuck?
โอ้ยเฮียแล้วมันยิงไม่โดนเลย โคตรกาก เอ้ยโดนได้ไง เอาว่าเส้นทางการเป็นมือสไนอันดับหนึ่งของโลก ฮะ อ่ะ สวย อะไรอะ โอ้เชิด นั่นเป้าหมายเราเป้าหมายเรา โอ้ย จริงๆเพื่อนโอ้โหมึงยิงสักกูพุนมัน โอ้ยเหี้ยอะไร งั้นเลยแล้วครับ สวยสวย เฮ้โอ้ยเจ็บ เอ้ยยิงไม่โดน เอ้ยผมได้เดียวก่อนนะ โอ้ กูอยากเลิกเล่น ไปอยู่เพื่อน ไม่เล่นแล้วสไน <laughs> ไม่เล่นแล้วสไน โอ้โหใครมันยิงผมแล้วนะอู้ กระเป๋ามันโดนกระเป๋าโอ้โห โอเค สรุปสไนมีไว้ทำไมนะ โอ้โห อ่ะ
地獄からの使者スパイダーマン。
แย่ละ
Nice.
โอ้ยโอ้ย อ่ะ สวย
What the dog doing?
อ๋อ ใครเนี่ย โอ้อะไรเนี่ยโอ้เอ้า ได้ไงวะเอ้ามึงเอา
Artillery barrage ready.
มึงเป็นใครดิ
Bruh, bruh, bruh.
โอ้ยกว่าจะโดนอีกแบ็คหนึ่ง